สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่ สี่ร้อยสี่ กันแล้วนะครับพี่ๆหรือว่า สี่ศูนย์สี่ นั่นเองนะครับก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมกดปุ่มติดตามนะครับและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับผมแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามนะครับเข้ามากันได้นะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรศัพท์นะครับผมผมจะมีเบอร์เดียวเท่านั้นนะครับผมติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับพี่ๆและสำหรับวันนี้นะครับผมผมได้นำพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมมาแบ่งปันให้พี่ๆทั้งหมด ยี่สิบห้า รายการเลยนะครับผม นะครับผมท่านใดดูแล้วชอบใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมกติกาของทางช่องก็ง่ายๆเหมือนเดิมนะครับเพียงแค่รับชมให้ชอบรับชมให้ถูกใจนะครับผมจดเป็นหมายเลของค์พระที่พี่ๆถูกใจไว้นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมให้โทรเข้ามาหรือว่าพิมพ์เข้ามาในไลน์ก็ได้นะครับผมแล้วก็แจ้งว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับใน อี พี ไหนนะครับผมผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรนะครับผมแล้วก็จัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับทุกรายการนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มแต่อย่างใดนะครับรับประกันพระสวยนะครับผมตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่ๆได้เช่าบูชาไปกันอย่างแน่นอนนะครับผมและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่หนึ่งกันเลยนะครับ สำหรับรายการที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมจะเป็นนี่นะครับผมชุดกรรมการนะครับ หลวงปู่ศิลานะครับผมรุ่นพันพันล้านนะครับผมถวายซื้อที่ดินนะครับหรือว่าอายุวัฒนมงคลเจ็ดสิบเก้านั่นเองนะครับผมชุดกรรมการจะมีสามเหรียญนะครับผมแล้วก็พร้อมกล่องเดิมนะครับ สำหรับหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมรายการนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆพร้อมกันทั้งหมดสามองค์เลยนะครับพี่ๆราคาแบ่งปันสามเหรียญนี้นะครับผม หนึ่งพันหกร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับชุดกรรมการนะครับผม หลวงปู่ศิลานะครับผมรุ่นถวายซื้อที่ดินนะครับผมเนี่ยนะครับ รุ่นพันพันล้านนะครับผม ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมอายุวัฒนมงคลเจ็ดสิบเก้านะครับ ชุดนี้จะประกอบไปด้วยทั้งหมดสามองค์นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ รวยเงินโกติลานะครับผมถวายซื้อที่ดินพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมท่านใดสนใจหรือว่าถูกใจหมายเลขไหนก็ติดต่อสอบถามผมเข้ามาได้เลยนะครับ นี่นะครับผม หมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขหนึ่งอ่าองค์ที่สองนะครับผมในหมายเลขหนึ่งนะครับขยับกล้องแป๊บนึงนะครับพี่ๆนี่นะครับผมองค์นี้ก็จะเป็นอีกองค์หนึ่งนะครับผมชุดนี้จะมีทั้งหมดสามองค์สามเนื้อนะครับผม ชุดนี้แบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพันหกร้อย นะครับผม จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมเลยนะครับ รวยเงินโกติล้านนะครับผมถวายซื้อที่ดินนะครับ ชื่อรุ่นดีนะครับผมรุ่นพันพันล้านเลยนะครับ นี่นะครับผม องค์ถัดมานะครับผมเป็นองค์ที่สามในชุดนี้นะครับผมนี่นะครับ องค์สุดท้ายในชุดนี้นะครับ จะมีทั้งหมดสามองค์นะครับพี่ๆชุดนี้นะครับผม นี่นะครับ หลวงปู่ศิลานะครับผมหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมนี่นะครับ ราคาแบ่งปัน หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับผม หนึ่งพันหกร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม นี่นะครับผมสามองค์แบบนี้เลยนะครับ ท่านใดสนใจก็รีบติดต่อรีบสอบถามมาเลยนะครับผมพร้อมเลี่ยมพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาทั้งหมดสามองค์เลยนะครับผม นี่นะครับผมสำหรับชุดที่หนึ่งนี้นะครับผมนี่นะครับ ราคาแบ่งปันเลยนะครับพี่ๆพร้อมกล่องเดิมนะครับผมหมายเลขถัดมาครับผมจะเป็นปิดตานะครับผมพระปิดตาปลดหนี้หลวงปู่ศิลานะครับผมพร้อมกล่องแบบนี้นะครับ องค์นี้นะครับผมห้าร้อยบาทนะครับพี่ๆรายการหมายเลขที่สองนี้นะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม ขออนุญาตนะครับผมลงกล้องให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผมสำหรับหมายเลขสองนี้นะครับผมรุ่นปิดตาปลดหนี้นะครับผมหลวงปู่ศิลานะครับ นี่นะครับผม ชุดนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผมห้าร้อยบาทนะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับปิดตานะครับผม หลวงปู่ศิลานะครับผมนี่นะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมรูปภาพนะครับมีให้รับชมทุกรายการนะครับผมเน้นย้ำเลยนะครับมีให้รับชมทุกรายการสามารถสอบถามเข้ามากันที่ ไลน์ แอดได้เลยนะครับผมหมายเลขถัดมาหมายเลขสามครับผมจะเป็นพระสมเด็จนะครับ รุ่นเสาห้าเนื้อผงเก่านะครับผมรุ่นหนึ่งปีสองห้าหกสามนะครับ นี่นะครับผมออกที่วัดโพศรีสะอาดนะครับผมนี่นะครับ สำหรับหมายเลขสามนี้นะครับผมองค์นี้นะครับแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทนะครับผม สำหรับพระสมเด็จหลวงปู่ศิลานะครับผมหมายเลขสามนะครับนี่นะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมองค์นี้นะครับ มีรอยจานด้านซ้ายขวาตรงนี้นะครับผมนี่นะครับ พิมพ์จะคล้ายกับสมเด็จเกชโยนะครับพี่ๆนะครับ ด้านหลังนะครับผมจะมีผ้า จีวรนะครับผมติดตรงนี้ด้วยนะครับผม รุ่นสำเร็จศิลานะครับนี่นะครับ สองห้าหกสามนะครับผมองค์นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมพระสวยทุกรายการนะครับ หมายเลขสามนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผมองค์นี้ครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับผมหลวงปู่ศิลานะครับผม รุ่นเสาห้านะครับ รายการถัดมานะครับผมเป็นเหรียญนารายจักรนะครับผมอันนี้จะเป็นลงยาสีเขียวนะครับผม นี่นะครับเป็นลงยาสีเขียวเหนียวซับนะครับผมรุ่นนารายจักรหลวงปู่ศิลานะครับ สำหรับหมายเลขที่สี่นี้นะครับผมองค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ หกร้อยบาทนะครับพี่ๆแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทนะครับ นี่นะครับผม สำหรับลงยาเขียวเหนียวซับนะครับผมรุ่นนารายจักรนะครับผมหลวงปู่ศิลานะครับ หรือว่าพระราชวัชธรรมโสพลนะครับผม ลงยาสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเห็นนะครับหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ หมายเลขที่สี่แล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ หกร้อยบาทนะครับผมเนี่ยนะครับ สี่เก้าสี่นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ number สี่เก้าสี่นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ลองดูลองชมกันได้ครับผมองค์นี้นะครับผมหกร้อยบาทนะครับผมหมายเลขถัดมาครับผมเป็นเต่านะครับผมหลวงปู่หลิวนะครับอันนี้เป็นรุ่นปลดหนี้นะครับผมเต่าองค์นี้นะครับผมสามร้อยบาทนะครับพี่ๆนี่นะครับสามร้อยบาทนะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมเป็นเต่าปลดหนี้หลวงปู่หลิวนะครับ วัดไร่แตงทองนะครับผมนี่นะครับ หลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองนะครับผมจังหวัดนครปฐมนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมเป็นเต่านะครับผมพญาเต่าเรือนนะครับ รุ่นปลดหนี้นะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่ห้าแล้วนะครับ สามร้อยบาทนะครับผมสามร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผม มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมสำหรับรายการทุกรายการนะครับผมทางช่องของผมนะครับ หมายเลขถัดมาหมายเลขหกครับผมวันนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับผมวัดพระโคะนะครับผมเป็นพ่อทวดพิมพ์สี่เหลี่ยมองค์เล็กนะครับผมองค์นี้สามร้อยห้าสิบนะครับสามร้อยห้าสิบนะครับผมสำหรับพ่อทวดพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับผมนี่นะครับ เป็นหลวงพ่อทวดวัดพระโคะนะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่หกแล้วนะครับผม สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมเนื้อหามวลสารเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังจะเป็นเหมือนรูปเจดีย์เลยนะครับผม พ่อทวดวัดพระโคะนะครับผมหมายเลขที่หกแล้วนะครับ นี่นะครับผม สามร้อยห้าสิบนะครับผมหมายเลขนี้นะครับหมายเลขถัดมาหมายเลขเจ็ดครับผมจะเป็นเหรียญพ่อคงนะครับผมวัดบางกระพร้อมนะครับผมองค์นี้นะครับ เหรียญพ่อคงองค์นี้นะครับผมหมายเลขที่เจ็ดนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ สำหรับรายการนี้นะครับผมห้าร้อยบาทนะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อคงนะครับปีพศสองสี่แปดสี่นะครับผมอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีนะครับผมเนี่ยนะครับชนมายุเจ็ดสิบเจ็ดปีนะครับ อันนี้ตอนลงกล้องแสงไฟอาจจะสะท้อนนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับ รูปภาพนะครับผมมีให้รับชมนะครับผมลองติดต่อสอบถามนะครับ เข้ามาพูดคุยกันดูก่อนได้นะครับผม แต่อยากจะให้พี่ๆดูกันให้ชอบดูกันให้ถูกใจนะครับ เพราะทุกองค์ตรงตามในคลิปนี้เลยนะครับผม หมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่เจ็ดแล้วนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ห้าร้อยบาทนะครับผมหมายเลขถัดมาครับผมเป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อนกนะครับผมหมายเลขแปดนะครับพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับผมรายการนี้ก็แบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเหมือนกันนะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเขี้ยวเสือนะครับผมหลวงพ่อนกนะครับ นี่นะครับผมดูรอยจานมือนะครับผม เป็นเครื่องรางของขลังนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่แปดนี้นะครับ ห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่นะครับผมหมายเลขที่แปดแล้วนะครับผม ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับหมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขเก้านะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญปู่เอี่ยมนะครับผมเหรียญนี้นะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับผมอันนี้จะเป็นหลังยันห้านะครับ ปู่เอี่ยมนะครับผมหลังยันห้านะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้หมายเลขที่ เก้าแล้วนะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม สี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ สวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ ปีพศสองสี่หกเก้านะครับพี่ๆหลังยันห้านะครับ ราคาแบ่งปันสี่ร้อยบาทนะครับผม หมายเลขถัดมาหมายเลขสิบครับผมอันนี้จะเป็นพระศิวลีหลวงปู่โตะนะครับผมเนื้อผงเกสรนะครับหมายเลขที่สิบนี้นะครับผมองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคาสี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับหมายเลขสิบนี้นะครับ สี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมสำหรับพระศิวลีนะครับผมหลังยันนะนะครับผมเนื้อผงเกสรนะครับ นี่นะครับผมลองดูผิวกันได้เลยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขที่สิบนี้แล้วนะครับผม ท่านใดถูกใจหรือว่าสนใจก็สอบถามผมเข้ามากันได้นะครับ นี่นะครับ หลังยันนะนะครับผมเนื้อปลิ้นๆแบบนี้เลยนะครับผมสภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับ หมายเลขถัดมาหมายเลขสิบเอ็ดครับผมวันนี้จะเป็นปิดตานะครับผมกนกข้างนะครับผมองค์นี้นะครับแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับผมหกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับปิดตาข้างกนกนะครับผมหรือว่ากนกข้างนะครับผมหมายเลขสิบเอ็ดใน อี พี นี้นะครับ นี่นะครับผมลองดูผิวกันได้เลยนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับพี่ๆสวยงดงามตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ท่านใดถูกใจหรือว่าสนใจนะครับผมสามารถสอบถามผมเข้ามากันได้นะครับ ราคาหกร้อยบาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับปิดตาข้างกนกนะครับผมหลังยันตรีนะครับ นี่นะครับผมองค์นี้หมายเลขที่สิบเอ็ดแล้วนะครับพี่ๆท่านใดดูแล้วชอบใจก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามไว้กันด้วยนะครับผม หมายเลขถัดมาหมายเลขสิบสองครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับผมเป็นรุ่นแรกนะครับพี่ๆวัดป่าอุดมสมพรนะครับปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดนะครับ สำหรับหมายเลขสิบสองนี้นะครับผมเหรียญนี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผม เหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีนะครับ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับผมเห็นไหมครับ เหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมวัดป่าถ้ำขามนะครับผมจังหวัดสกลนครนะครับ เป็นรุ่นแรกปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดนะครับผมศิษย์ฐานอากาศสร้างถวายนะครับ เหรียญสวยๆแบบนี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผม หมายเลขถัดมาหมายเลขสิบสามครับผมเป็นเหรียญพระหลวงพ่อกลั่นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผมวัดพญาตการามนะครับรายการนี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับ สำหรับเหรียญพ่อกลั่นนะครับผมปีพศสองสี่หกเก้านะครับ นี่นะครับผมเหรียญเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับ นี่นะครับผมที่ระลึกนะครับผมในการนะครับปฏิสังขรณ์อุโบสถนะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบสามแล้วนะครับ พ่อกลั่นนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบนะครับ หมายเลขถัดมาหมายเลขที่สิบสี่นะครับผมอันนี้จะเป็นพระท่ากระดานนะครับผมนี่นะครับพระท่ากระดานนะครับหมายเลขนี้ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผม นี่นะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ สำหรับพระท่ากระดานหมายเลขที่สิบสี่ใน อี พี นี้นะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับพี่ๆ สภาพองค์พระนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ท่านใดสนใจหรือถูกใจนะครับผมหมายเลขไหนก็รีบโทรรีบติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้เลยนะครับผม นี่นะครับด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับ พระท่ากระดานนะครับผมหมายเลขที่สิบสี่นะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมองค์นี้นะครับ หมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขสิบห้าครับผมจะเป็นหัวเลดนะครับผมหลวงพ่อรวยนะครับอันนี้จะเป็นรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมลงยานะครับเลื่อนปาก้าลงยานะครับผมปีสองห้าหกเก้านะครับผมเอาสองห้าห้าเก้านะครับผมสำหรับหัวเลดหลวงพ่อรวยนะครับผมเลี่ยมสามห่วงแบบนี้นะครับรายการนี้นะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับหัวเลดหลวงพ่อรวยรายการนี้นะครับผม นี่นะครับเป็นรุ่นเรือนสมณศักดิ์นะครับผมหมายเลขที่สิบห้านะครับผมองค์นี้นะครับ หลวงพ่อรวยปราสาทิโกนะครับผมเลื่อนสมณศักดิ์ปีพศสองห้าห้าเก้านะครับ ต่อโค้ดหมายเลขหนึ่งแปดศูนย์หนึ่งนะครับผมนี่นะครับ เหรียญสวยๆเดิมๆแบบอ่าเป็นหัวเลขสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ สี่ร้อย บาทนะครับพี่ๆราคาแบ่งปันพิเศษเลยนะครับผมหมายเลขถัดมาหมายเลขสิบหกนะครับผมอันนี้จะเป็น ดวงเศรษฐีนะครับผมหลวงปู่หมุนนะครับองค์นี้สี่ร้อยบาทนะครับผม ดวงเศรษฐีหลวงปู่หมุนหมายเลขที่สิบหกนะครับผมสี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ มีฝังตะกรุดซ้ายนะครับผมตรงนี้นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมองค์นี้นะครับดวงเศรษฐีปู่หมุนนะครับผมอยู่ในเลี่ยมเอ่อเป็นเหมือนเลี่ยมกันน้ำนะครับพี่ๆเหมือนเจ้าของเดิมแกจะถอดกรอบออกไปนะครับ นี่นะครับ ดวงเศรษฐีนะครับผม มหาลาภนะครับหลวงปู่หมุนที่ตาสีโรนะครับผม หมายเลขที่สิบหกนะครับผม สี่ร้อยบาทนะครับ หมายเลขสิบเจ็ดครับผมอันนี้จะเป็นปิดตาหลวงพ่อมุ้ยนะครับผมปิดตาพ่อมุ้ยหมายเลขนี้นะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับปิดตาพ่อมุ้ยหมายเลขที่สิบเจ็ดนะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับ ดูผิวกันได้เลยนะครับผมปิดตาพ่อมุ้ยนะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับเป็นปิดตาองค์เล็กๆนะครับผม ดูเนื้อหามวลสารเดิมๆเลยนะครับพี่ๆ สำหรับรายการที่สิบเจ็ดนี้นะครับผม สี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับ หมายเลขถัดมาหมายเลขสิบแปดครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญเม็ดแตงนะครับผมหลวงพ่อทวดนะครับเนื้ออัลปาก้านะครับผมเหรียญเม็ดแตงรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับสี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆสี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม สำหรับเหรียญเม็ดแตงเนื้ออัลปาก้านะครับผมหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับด้านหลังจะเป็นพระครูวิสัยโสพลนะครับผมเลยครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมพร้อมเลี่ยมสวยๆเดิมๆเลยนะครับผมหมายเลขที่สิบแปดแล้วนะครับ หมายเลขถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วเกสาโรนะครับผมหมายเลขสิบเก้านะครับเหรียญนี้สี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญพ่อแก้วเกสาโรนะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผม ปีสองห้าหนึ่งเก้านะครับพี่ๆพ่อแก้วเกสาโรนะครับ รายการหมายเลขที่สิบเก้าแล้วนะครับผม ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้เลยนะครับพี่ๆหรือว่าท่านใดอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมก็ที่ ไลน์ แอดนะครับผมหนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับ เบอร์โทรนะครับผมศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หกนะครับผม สวยตรงตามในคลิปนี้ทุกรายการนะครับผมเช่าบูชารายการไหนไปก็ได้รับพระรายการนั้นเลยนะครับองค์นี้สี่ร้อยบาทนะครับผมหมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขที่ยี่สิบนะครับผมอันนี้จะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผม องค์นี้ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับปิดตาปลดหนี้นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ นิ้วมือคมชัดเลยนะครับผมใบหูคมชัดเลยนะครับฝังตะกรุดสามดอกนะครับพี่ๆหายากนะครับผมฝังตะกรุดสามดอกนะครับ นี่นะครับผม องค์นี้ห้าร้อยห้าสิบนะครับผมเป็นปิดตาปลดหนี้หลังยันนะนะครับผม ห้าร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม หมายเลขถัดมาเป็นพระสมเด็จนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมองค์นี้นะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ๆสำหรับพระสมเด็จรายการที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่นะครับผม ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมวันนี้เป็นหมายเลขที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับผมจะพยายามนะครับผมลงกล้องให้พี่ๆได้รับชมเนื้อองค์พระกันทุกมุมเลยนะครับเพื่อให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันก่อนนะครับผม นี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ เหรียญถัดมานะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสองครับผมเหรียญเสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมนะครับผมองค์นี้นะครับสี่ร้อยบาทนะครับผมเสมาแปดรอบปีหนึ่งแปดนะครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผม นี่นะครับ วัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสองนี้แล้วนะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับ ผิวเหรียญนี้สวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวหนังสือคมชัดเลยนะครับผม ฉลองอายุครบแปดรอบนะครับผมปีพศสองห้าหนึ่งแปดนะครับ นี่นะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสองแล้วนะครับ สี่ร้อยบาทนะครับผมหมายเลขถัดมาครับผมเป็นตะกรุดหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมตะกรุดดอกนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับตะกรุดหลวงปู่โต๊ะนะครับผมนี่นะครับวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมอยู่ในเลี่ยมกันน้ำเก็บผิวไว้แบบนี้เลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ยี่สิบสามนี้นะครับ หมายเลขถัดมาหมายเลขที่ยี่สิบสี่แล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญนะครับผมนาคปรกนะครับผมเนี่ยนะครับ หลวงปู่ทิมนะครับผมฉลองอายุครบแปดรอบนะครับผมเหรียญหลวงปู่ทิมไตรมาสหนึ่งแปดนะครับองค์นี้นะครับผมสามร้อยบาทนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับ สำหรับรายการที่ยี่สิบสี่นี้นะครับผม นี่นะครับ เป็นนาคปรกนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับต่อโค้ดตรงนี้นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับหมายเลขที่ยี่สิบสี่แล้วนะครับผม ด้านหลังนะครับผมหลวงปู่ทิมไตรมาสหนึ่งแปดนะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมสามร้อยบาทนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสี่นะครับ หมายเลขถัดมาครับผมเป็นเหรียญนะครับมังกรคู่หลวงปู่หมุนทิตาสีโรนะครับผมเหรียญนี้สามร้อยบาทเหมือนกันนะครับผม นี่นะครับเหรียญมังกรคู่ปู่หมุนนะครับผมสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับเป็นเหรียญ สภาพเดิมๆนะครับผมอยู่ในกรอบเดิมๆนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับผมนี่นะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่ยี่สิบห้าแล้วนะครับผม เหรียญมังกรคู่หลวงปู่หมุนทิตาสีโรนะครับ วัดป่าหนองดมอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วนะครับผมปีสองห้าสี่สามนะครับ แบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผมองค์นี้นะครับ สามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม ก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดไลค์นะครับอย่าลืมกดไลค์หรือว่ากดถูกใจนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มติดตาม แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งไว้กันด้วยนะครับ เพื่อที่นะครับผมเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับผมและสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชานะครับพระเครื่องรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับผมนี่นะครับเดี๋ยวขยับกล้องให้ดูนะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรนะครับผม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับเน้นย้ำอีกครั้งนะครับผมทุกรายการนะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมพระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผม และสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ